คุณพ่อคุณแม่ผมก็ เฝ้ามองดูผมตลอด ผมก็ ทำด้วยชีวิตจิตใจ แล้วก็ ระลึกถึงท่านตลอดนะครับ ผมทำตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่ ผมก็ได้ค้าขายบะหมี่มาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มายาวมาสืบทอดมาถึงผมหนึ่งร้อยสิบหกปีแล้ว ผมก็ยังอยู่ได้ด้วยความสุข เพราะเป็นสูตรของคุณพ่อคุณแม่ครับบะหมี่ เครื่องปรุงที่ดีที่สุดของผมไม่ใช่พริกป่นไม่ใช่น้ำตาล แต่เป็นความจริงใจที่ผมถ่ายทอดลงในเส้นบะหมี่นะครับ ครอบครัวของผมคุณพ่อคุณแม่ก็มาจากเมืองจีนนะครับมณฑลกวางตุ้งตกจงตงซานนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาบเร่ขายแถวถนนจันทร์ยันถนนตกครับ คุณแม่เสียตอนนั้นผมอายุสิบห้าตอนนั่นแหละสนุกแล้วครับ <laughs> พอคุณแม่เสียไปปุ๊บพี่สาวก็เป็นคนขายผมก็เป็นผู้ช่วยไปตลอดก็ตั้งขายอยู่ตรงซอยคุณหมอเขาให้ตั้งขายโดยไม่ต้องคิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นต่อมาพี่สาวผมก็บอกเขาเบื่อแล้วเขาจะแต่งงานแล้วเขาก็จะมีครอบครัวหันซ้ายหันขวาก็ไม่มีใครเอาผมก็เลยได้รับขึ้นมาก็ประมาณสามสิบแปดปี ผมทำตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่จนมาถึงทุกวันนี้แหละครับ
จริงๆบะหมี่อ่ะทานที่ไหนก็มีเส้นเขาอ่ะเหนียวนุ่มแล้วกรอบทานที่ไหนก็ไม่เหมือนกัน
ร้านผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์มากโดยเฉพาะเส้น
มีความสุขทุกครั้งครับที่ผมได้มาทำเส้น เมื่อก่อนผมก็ยังใช้เป็นไม้ไผ่ใช้มือนวดอยู่ ระยะหลังเปลี่ยนเป็นเครื่อง มันขายได้มากขึ้นก็เพื่อบรรเทาเราได้ ความพิเศษของมันก็คือตรงเส้นแหละครับ เหนียวนุ่มเด้ง แล้วก็เนื้อหมูย่างครับ เนื้อหมูย่างเตาถ่านล้วนๆครับ ไม่มีใส่สีครับ ตอนที่คุณแม่ทำให้ทานมันก็อร่อยครับ มาถึงยุคผม ผมก็รู้สึกว่ายังมีกลิ่นไอของคุณแม่อยู่ บางคนก็บอกอาจารย์ ทำไมมึงไม่เปลี่ยนบ้างวะ น้ำแกงจืดจัง ผมบอกผมทำตาม โบราณสูตรโบราณของคุณพ่อผม แล้วผมก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็วางแผนให้ลูกชายสองคนลูกบุญธรรมคนหนึ่งก็ให้ทำเส้นเป็นหมดทุกคนแล้วครับ ถ้าผมทำไม่ไหวเขาก็คงต้องสานต่อ จะมาลงมือทำเองหรือจะ หาลูกน้องเป็นผู้บริหารก็แล้วแต่เขาครับ ไม่มีบังคับอะครับ
รู้สึกภูมิใจเขาแล้วกันจริงๆผมรู้ว่าเขาเขาเหนื่อยแบบเขาลำบากมากแค่เห็นทำงานหนักๆอะไรเงี้ยครับก็แบบผมเห็นเขาทำมาตลอดไม่ได้หยุดเลยครับผมก็ตั้งแต่เล็กจนผมโต
สิ่งที่เป็นเมนูเด็ดของร้านคือบะหมี่แห้งเกี๊ยวน้ำหมูหรือว่าจะทานเกี๊ยวน้ำกุ้งก็ได้ครับเกี๊ยวกุ้งของผมตัวเป็นๆครับตัวใหญ่เลยครับ ลูกค้าก็ไว้วางใจในตัวผมส่วนตัวผมก็ทำธุรกิจอย่างซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่ลดของหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆลงขายด้วยคุณภาพราคาย่อมเยาครับลูกค้าก็เลยติดครับ แม้กระทั่งมาริโอก็ยังกลับมาทานเลยครับ จากลูกค้าก็กลายเป็นเพื่อนเพราะก็มาทานกันอยู่เรื่อยครับตอนนั้นก็สมัยถอยหลังไปสักยี่สิบปีก็ร้านค้าก็ยังน้อยก็มาทานกันอยู่เรื่อยจนมีความเคยชินแล้วผมก็เป็นคนชอบที่จะโอเค take care ลูกค้าให้ดีที่สุด ทำลูกค้าให้เหมือนเป็นญาติพี่น้องแหละครับ ทำด้วยใจแหละครับผมผมทำด้วยใจ คนก็มาขอผมถ่ายผมก็ตามสะดวกเลยครับผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรทั้งนั้นตัวผมเองก็เป็นคนหัวโบราณอยู่ใช้เทคโนโลยีอะไรไม่เป็นนะครับทำด้วยตัวเองหมดครับ ผมขายบะหมี่มาก็ยาวนานทั้งกินทั้งทำทุกอย่างก็ลงมือทำเองหมดผมรู้สึกว่าผมก็ จะบอกว่าประสบความสำเร็จมันก็ไม่เชิงแต่ผมคิดว่าผมมีความสุขมีความภูมิใจที่ได้ส่งลูกได้เรียนศึกษาต่อจนจบปริญญาแล้วก็มีหน้าร้านให้ลูกๆเอาไว้สานต่อผมก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมยังอยู่คงภูมิใจในตัวผมมากที่สู้บากบั่นเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ครับ